ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องปรับให้สบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ปรับให้สบายสบาย สักหนึ่งหรือสองนาทีนะจ๊ะ ความสบายเนี่ยเป็นต้นทาง ของการ ทำใจหยุดใจนิ่ง ใจจะหยุดนิ่งได้ต้องสบาย เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ เสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่ง ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจใสๆใจเย็นๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ใจเกลี้ยงเกลี้ยง อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อย ต้องวาง ให้ใจใสๆใจเย็นเย็น ใจใสๆใจเย็นเย็นนะจ๊ะ แล้วเราก็น้อมใจของเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจของเราไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ สมมติเรานิ้วชี้กับนิ้วกลางวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบตรงจุดตัด ของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา สองนิ้วมือ ตรงนี้เราจะเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราจะต้องนำใจเนี่ย ที่ซัดสายไปในเรื่องราวต่างๆและคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ย มาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสอง นิ้วมือดังกล่าวนะจ๊ะ ประมาณเอา ว่าตรงนี้นะ ให้มาทำความรู้สึกอยู่ที่ตรงนี้ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ใจใสๆใจเย็นๆ ซึ่ง เราได้ประคองใจของเรามา ก่อนหน้านี้ มาตลอดนะจ๊ะ เพื่อจะกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆบางท่านก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บางท่านก็นึกถึงองค์พระ พระแก้วขาวใส หรือพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง นึกน้อมไว้ที่ตรงนี้เนี่ย บางท่านก็นึกเป็นดวงใสๆดวงที่กลมรอบตัว ใสๆ ใสเหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆบ้าง หรือใส เหมือนกับเพชรใสๆบ้าง ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายๆท่านก็ทำอย่างนี้นะจ๊ะ และแต่ความถนัดความชอบของใคร ที่เราคุ้นเคยเนี่ยจ้ะ เพื่อให้ใจของเราเนี่ย หยุดนิ่งอยู่ภายใน ในกลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวนี้เนี่ย ถ้าใจมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ใจเนี่ยมันจะใส มันจะสะอาด มันจะบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ ในทุกๆบุญ ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆดังกล่าว ในการนึกถึงบริกรรมนิมิตเป็นภาพดังกล่าว แล้วก็ ประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนา ดังออกไปจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆสม่ำเสมอ ไม่เร็วไปไม่ช้าไป หรือใครคุ้นเคย อยากจะหยุดนิ่งๆเฉยๆนึกถึงภาพบริกรรมนิมิตดังกล่าว อย่างเดียวโดยไม่ภาวนาก็ได้นะจ๊ะ หรือนึกภาพไม่ออก เราจะภาวนาสัมมาอรหังอย่างเดียวก็ได้ หรือจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้ เอาที่ เราคุ้นเคยเราถนัด เราชอบณช่วงเวลานี้ ทั้งหมดนั่นแหละ ที่กล่าวไปแล้ว จะนำไปสู่ใจที่หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างสบายสบาย ใจก็จะไม่วุ่นวายไม่ไปนึกไปคิดในเรื่องราวต่างๆ ใจก็จะเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นบุญใหญ่จริงๆที่เรียกว่ามหคตกุศล เพราะนั้นให้ประคองใจ ให้ใสๆดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ใจใสๆประคองใจไปเรื่อยๆนะลูกนะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะลูกนะ ต้องพอดีพอดี วางใจเบาๆ แตะเบาๆ ที่กลางกาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจสบายๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ต้องสบายนะลูกนะ ต้องสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย ใจถึงจะใส ถึงจะสะอาด ถึงจะบริสุทธิ์ ถึงจะหยุดนิ่ง ได้อย่างง่ายๆ อย่างนุ่มนวล ควรแก่การสร้างบารมีต่อไปเนี่ย ต้องใสๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ